ขอเรียนเชิญคุณนายค่ะ จากอาสมสุรตาเชียงรายนะคะ ค่ะพี่นาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ ขออนุญาตให้พี่นายช่วยแชร์ค่ะว่ามาพบกับธาตุรู้ได้ยังไงค่ะ
อ๋อก่อนอื่นนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเสียงไม่ออก
อ๋อนะคะอ๋อก่อนอื่นนะคะพี่นายเริ่มแรกพี่นายป่วยเนาะเนาะ มีทุกข์มากแล้วพี่นายมาเจอ ก็พูดถึงว่าธรรมะก็ธรรมะเมื่อก่อนไม่เคยจะถามปฏิบัติจริงๆก็ไม่เคยปฏิบัตินะเพียงแต่ว่าเข้าวัดเนาะเข้าวัดนี่เข้าวัดอยู่สวดมนต์อะไรนี่อยู่ก็สวดมนต์ตักบาตรอะไรแต่ไม่เคยว่าเข้าสายนั้นสายนี้นะพี่นายไม่เคย
ค่ะ
แล้วพี่นายมาป่วย ป่วยแล้วแม่สองเขาก็แนะนำเนาะให้เข้ามาปฏิบัติ <coughs> แล้วมาเจอ เริ่มแรกเลยก็เจออาจารย์สมหวัง
ค่ะ
ค่ะ แม่สองเขาก็เขาก็แนะนำว่าลองไหม มันจะได้ไม่ทุกข์
ค่ะ
ที่นายนี่มีความทุกข์มากเนาะ
ค่ะ
ป่วยแบบ มะเร็งอะเนาะ
ค่ะ
ทุกคนก็เข้าใจเนาะ
ค่ะ
ตรวจเจอมะเร็งครั้งแรกนะพี่นายนี่ คือ
ตอนตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
ทุก คือ มืดหมดอะมืดหมดเลยคือว่าเออ จะอยู่ได้สักกี่วันอะไรเงี้ย เชื่อไหมพี่นายไม่ไม่ออกห้องเจ็ดวันเลยอยู่คนเดียวอะปิดไฟตลอดอะ
แล้วก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะปรุงไปไปคิดไปเรื่อยๆไง คิดโน่นคิดนี่เออจะเป็นโน่นเป็นนี่
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากพี่นายไปผ่าตัดมาเนาะ
ค่ะ
ผ่าตัดมา มาเจอแม่สองว่า
ค่ะ
เอางี้ไหมเราลองมาปฏิบัติแบบนี้ไหมลองเข้ามาดู ตอนแรกพี่นายก็ไม่เชื่อนะว่าทำมาทำแล้วมันจะพ้นทุกข์มันจะ
มันจะหายเจ็บหายปวด
มันจะหายใช่ค่ะ ก็ลองดูมาตลอดเนาะ จริงๆมันได้ผลค่ะ
อืม
จริงอยากบอกคนว่าเจ็บป่วยนะพี่นายไม่รู้สำหรับพี่นายนะ
ค่ะ
พี่นายว่าได้ผลนะ
ค่ะ
พอพอมีธาตุรู้นะ เรามาเราไม่ปรุงแต่งไงพอมัน พอเรารู้เราเจ็บเรารู้ว่าเราเราก็รู้ว่าเราเจ็บนะแต่เราจะไม่ปรุงแต่งมันนะเออเจ็บก็เจ็บเจ็บก็ไปหาหมอเนาะ
อืม
มันก็เออเราจะไม่คิดอะไรอะไรมากระทบ ก็จะไม่คิดมากนะถ้าอย่าไม่ไม่คิดจริงๆนะมันไม่ใช่ว่าข่มมันนะ
ค่ะ
มันไม่คิดของมันไปที่เราจะไม่คิด จะปล่อยมันถ้าเออ ถ้ามีสิ่งพูดถึงเมื่อก่อนนี้ พรุ่งนี้ตื่นมา จะส่องกระจกดู อีกแล้วพอผ่าแผลผ่ามาเนาะ
ค่ะ
ก็คิดเออทำไมต้องเปลี่ยนหน้าเราต้องเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ไม่ละมันเป็นเรื่องของมันเนาะพูดถึงเนาะเออ บางที ไม่รู้เรา ไม่พูดถึงว่า ไม่คิดละอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีว่าเออมันไม่ใช่ละช่างมันปล่อยมันไปอย่างเงี้ย
อืม
มันอะไรจะเกิดมันก็เกิดเงี้ย
แล้วของเอ่อคุณนายเนี่ยมีหลักการปฏิบัติยังไงคะที่ได้ได้เห็นได้พบธาตุรู้
ค่ะพี่นายตอนนี้พี่นายก็จะนิ่งเนาะ จะอารมณ์เย็นมากสมัยก่อนที่ไม่ป่วยพี่นายจะแบบอารมณ์ร้อนแล้วตอนนี้นี่ถ้ามาอยู่กับธาตุรู้ คิด ถ้ารู้อะไรก็จะไม่ปรุงแต่งต่อจะไม่คิดต่อ จะไม่ไป ฟุ้งซ่านเนี่ยก็เออรู้แค่นี้ก็จบถ้ารู้แค่นี้ก็จบใครพูดอะไรก็จบ ใครบอกว่าอะไร ก็จะจบตรงนั้นนะคะ
คือก็เหมือนกับดูดูดูใจตัวเอง
บางครั้ง ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางครั้งอาจจะมีโกรธบ้างเนาะแต่มันก็กลับมาเร็วค่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ
คือมองเห็นความโกรธ
ใช่ใช่
แล้วก็หยุด
ใช่ใช่พี่นายจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความทุกข์ก็
ค่ะ
หายไปเยอะมากเยอะมากเลยตอนเนี้ยคือโล่งโปร่งและเบาตัวมากเลยอ่ะคือค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นชีวิตที่เปลี่ยนเลยหลังจากที่อยู่ห้าถึงสอง
ค่ะเปลี่ยน พี่นายว่าเปลี่ยนมากสำหรับพี่นายนะคะ
แล้วอยากทราบพี่นายค่ะว่า ความทุกข์จากโลกเนี่ยก่อนที่มีธาตุรู้กับหลังที่มีธาตุรู้เนี่ยมัน มันเบาลงหรือหนักขึ้นหรือเท่าเดิมค่ะ
โอ้ เบามากเลยค่ะตอนเนี้ยเบามากเลยความตายมันก็คือธรรมดามากสำหรับพี่นายตอนเนี้ยไม่ไม่รู้นะนี่พี่นายพูดจริงนะ
อืมอืม
เลยมันไม่ได้ข่มตัวเองคือ เบามากอ่ะมันจะตายวันไหนก็มันก็เรื่องของความตายอะเนาะพูดถึงเนาะ
อืม
พี่นายก็คิดอย่างเงี้ยค่ะถ้าพอมารู้จากธาตุรู้อะเนาะแล้วพี่นายก็ไม่ไปต่อยอดมันไง
อืมใช่
มันก็แค่นี้อ่ะมันก็จบแค่นี้อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่นาย
ค่ะก็ขอให้อาจารย์มงคลค่ะช่วยช่วยแนะนำช่วยบอกนิดนึงค่ะว่าลักษณะของคุณนายเนี่ยถูกต้องไหมหลักการมองและหลัก การปฏิบัติหรือมีอะไรที่จะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
เท่าที่ฟังมานี่ก็ปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วนะ แทบจะทุกคนเลยในกลุ่มธาตุรู้ อาสมที่เชียงรายเนี่ยเป็นแนวทางที่เดินมาได้ถูกตรงกันทุกคนเลยแต่สภาวะของแต่ละท่านเนี่ยมันจะพัฒนามากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆก็คือความต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
นะฮะเราต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับคือฟังฟังบ่อยๆแล้วก็ปฏิบัติจริงๆปฏิบัติมันก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรหรอกมันอยู่กับรู้มันไม่ได้ปฏิบัติอะไรหรอกคือรู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละซึ่งมันสบายมากเลยไม่มีภาระที่ต้องแบกต้องหามอะไรการทำภารกิจชีวิตประจำวันเราจะเข้าครัวเราจะเข้าสวนเข้าอะไรก็รู้มันไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่
แล้วมันก็จะเข้าใจคำว่าธาตุรู้มากขึ้นมากขึ้นความสุขความทุกข์มันเห็นหมดอะความทุกข์มันก็ไม่มีนะมันก็จะอยู่กับรู้ที่มันมีแต่ความสันติสุขไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ
ไม่มีเนาะ
ค่ะก็แบบขอบคุณคุณคุณนายมากนะคะสำหรับการแชร์ในครั้งนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับครับ
สุดท้ายแล้วก็ขอท่านอาจารย์มงคลนะคะช่วย ช่วยชี้แนะหรือว่าแนะนำสำหรับทีมอาสมเสือตาเชียงรายค่ะเป็นการส่งท้ายคลิปค่ะ
จริงๆผมว่าต้นกำเนิดเลยเนี่ยมาจากคุณแม่สองเท่าที่ผมฟังนะ ต้องต้อง ต้องขอน้อมระลึกคุณแม่สองซึ่งท่านมีความเมตตา กรุณาต่อญาติพี่น้องทุกๆคนเลยเพราะทุกๆคนเนี่ยมันมีความทุกข์เป็นเป็นสิ่งที่พื้นฐานของชีวิตเลยแต่คุณแม่เนี่ยท่านมีความห่วงใยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพ้นทุกข์ตอนนี้วิธีการพ้นทุกข์เนี่ยมันก็คือจะต้องมีธรรมะ ธรรมะเข้ามาเพื่อจะให้พ้นทุกข์ทีนี้แนวทางเรื่องของธาตุรู้เนี่ยมันเป็นแนวทางที่เร็วมากถ้าใครได้เข้ามาถึงธาตุรู้เนี่ยมันจะพ้นทุกข์ได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ยอย่าอย่าได้ทำแบบไม่ต่อเนื่องคือให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับการพ้นทุกข์ของท่านเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วมันจะอยู่กับทุกวันอย่างมีความสุขนะครับก็ขอขอให้คิดว่าทุกท่านนะมันมีการพัฒนาแล้วล่ะก็ขอขอให้ต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มงคลมากนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านทุกท่านนะคะจากอาสมเสือตาเชียงรายนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สองนะคะสำหรับ การสนับสนุนทั้งสถานที่นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มงคลมากนะคะที่สละเวลาแล้วก็
ครับ
ให้ความรู้ข้อแนะนำดีๆสำหรับพวกเราทุกคนนะคะใน เพจธรรมะน้ำเย็นนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปสัมภาษณ์พิเศษแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ